ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมารวมการ์ดกันทั้งหมด สิบเอ็ด คู่ เอาจริงๆก็อยากรวมเยอะกว่านี้ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีทองติด ไอ ดี เลย อาจจะเป็นเพราะนิสัยในการชอบกู้ คือแบบไม่รู้สิว่ามีคนเป็นเหมือนฉันไหม คือกู้อะ กู้อะเธอ เธอเข้าใจคำว่าคนมันชอบกู้ไหม ต่อให้กู้แล้วชนะได้สามหมื่น มันก็ไม่คุ้มเท่ากับหลายแสน หลายล้านที่เสียไป ถ้ารวมหา S อัตราการออกมันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าครั้งนี้เรารวม A บวก ตัวละครที่อยากได้เธอ โกลเด้นไมอา อัตราการออก สองเปอร์เซ็นต์ การเดียนลูเซียก็อยากได้แต่ว่าอัตราการออกมันน้อยกว่าการ์ด S ควีนก็เท่ากับการเดียนลูเซีย ดาร์คเคที่ปัดตกไปเลย ถ้ามีบุญวาสนาต่อกันจริงๆ ลาโกนต้องมา เรามาเริ่มกันที่คู่แรก ถ้าได้การเดียนลูเซีย หรือโกลเด้นไมอา อีเวนต์นี้จะถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าหญิงน้ำแข็งเกลดา อย่าบอกว่าเราจะได้ทองคืนมา หนึ่งล้านหนึ่งแสนทองนะ คู่ที่สองเธอ ไม่หวัง แต่ว่ามันก็อยากหวัง ไปรษณีย์เลอบัง ไปรษณีย์เลอบังเนี่ย อีเวนท์ที่แล้วที่รวมเนี่ย มันยังจำฝังใจ ไม่รวมต่อได้ไหม ไม่รวมต่อได้ไหม เธอ เราจะมีโอกาสได้สัมผัส โกลเด้นไมอาไหม เจ้าชายหลุย โกลเด้นไมอาในอีเวนต์เนี้ย อัตราการออกมันสูงนะ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอีเวนท์ที่แล้วเนี่ย อัตราการออกมันเท่ากับการเดียนลูเซียทำใจแล้วเธอ ไม่มีโอกาสได้สัมผัสโกลเด้นไมอาหรอก สัมผัสแต่เจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้า ไปรษณีย์เลอบัง เจ้าชายหลุย สัมผัสอยู่แค่นี้แหละ ได้เนอที่ถูกปลุก เนอที่ถูกปลุก ก็ไม่สู้ลิงเนอ เหลืออีกแค่ไม่กี่คู่แล้วอะ เธอ อย่างน้อยๆเนี่ย ขออะไรกลับคืนมาบ้างนะ ควีนก็ได้ ควีนสกาเลตเนี่ย ทองก็หมดอีก ได้ทำการขายไปรษณีย์เลอบัง เจ้าชายหลุย เธอ เราจะไม่มีโอกาสได้อะไรจากอีเวนต์นี้เลยเหรอ เหลืออีกเพียงแค่สี่คู่ สามสิ เหลือแค่สามคู่ อย่างน้อยๆ ขอได้เห็นหน้าโกลเด้นไมอาก็ยังดี พอเถอะเจ้าชายหลุย หยุดอยู่แค่ตรงนี้ ไม่ต้องมาแล้ว เธอ ท้อแล้วนะ อีกหนึ่งคู่ ถ้าเป็นเจ้าชายหลุยเนี่ย ปาดน้ำตาเลย ปาดน้ำตาเลย ไปสดีเลยบาง ขอละ ไม่ต้องมาซักอีเวนต์ในการรวมการ์ดได้ไหม น้องขอ ถือว่าน้องขอ